10 พระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ได้รับความนิยมตลอดกาล 10 เหรียญกลมหลวงปู่ศุขหลังกรมหลวงชุมพรรุ่นแรก มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นขึ้นไป อันดับที่ 9 พระปิดตาหลวงปู่ศุข กรมหลวงชุมพรเนื้อผงคลุกรัก มูลค่าการเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนต้น 8 เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อชินตะกั่วจังหวัดนครสวรรค์ เล่นหาหลักแสนต้น 7 เหรียญหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลวัดคลองขอม ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสน 6 เหรียญหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดเนื้อตะกั่ว มูลค่าการเล่นหาหลักแสนจนถึงหลายๆแสนนะครับ 5 เหรียญหลวงปู่ศุขพิมพ์ฐานบัวบาน เนื้อชินตะกั่ว มูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักแสนจนถึงหลายหลายแสน 4 เหรียญหลวงปู่ศุข พระเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลมูลค่าการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักแสนจนถึงหลายแสน 3. ภาพถ่ายอัดกรอบหลวงปู่ศุข มูลค่าการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักแสนขึ้นไป 2. พระนาคปกใบมะขาม วัดอนงคงคาราม หลวงปู่ศุขปี 2465 มูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักแสนปลายจนถึงหลักล้าน และ 1. เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นแรกปีพุทธศักราช 2466 ปัจจุบัน มูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือหลักล้านขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ